สวัสดีครับ ช่อง Tech อี พี วันนี้จะมาทำวิธีการต่อสวิตช์แสงแดดครับ ก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆครับ สายไฟสองเส้น เส้นลายแล้วก็เส้นนิวตัน มีหลอดไฟแล้วก็สวิตช์แสงแดดหรือว่า photo switch photo switch ตัวนี้ทนกระแสได้ประมาณ สาม แอมป์นะครับ ก็ถือว่าทนได้เยอะพอประมาณครับ ระดับหนึ่ง ตัว photo นี้เขาจะบอกวิธีการต่อมาด้วยครับ อย่างเช่นตัวนี้เส้นสายสีแดงเนี่ยเขาจะบอกว่าต่อเข้าหาโหลด สีเขียวต่อเข้าหานิวตัน แล้วก็สีดำต่อเข้าหาเส้นลายนะครับ จะมีคู่มือการต่อมาด้วยครับ จะเริ่มทำการต่อเลยนะครับ เส้นสีแดงที่เขียนไว้ข้าง photo switch เราจะเข้าโหลด เนี่ยครับเหมือนกับที่เขาเขียนมา ไม่ยากเท่าไหร่ครับสำหรับคนหัดทางด้านการไฟฟ้าครับ จะมีบอกว่าสีแดงเลดเข้าหาโหลด แล้วก็ก็ไปพันกับขั้วของหลอด พันสายให้แน่นครับจากนั้นสายสีเขียวครับต่อเข้ากับนิวตัน แล้วก็พ่วงเข้าหาขั้วหลอดอีกสายหนึ่งด้วยนะครับ พันสายสีเขียวเข้าหาสายนิวตันครับ นิวตันในที่นี้คือสายสีฟ้าครับ พันให้แน่นแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็พันมาจากขั้วหลอดที่เหลือไว้อีกข้างหนึ่งครับ จะครบโหลดพอดีมีลายแล้วก็นิวตันครับ เข้าหาโหลด ทีนี้ก็เหลือแค่สายสีดำครับ สายสีดำเส้นนี้ ก็ให้ต่อเข้ากับเส้นลายครับ เส้นลายเส้นที่มีไฟ ทำการพันสายไฟแล้วก็ใช้เทปพันสายไฟพันอีกรอบครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานกับไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญครับ พันด้วยเทปพันสายไฟครับ ทั้งสามเส้นเลยครับ ไม่ให้เห็น ทองแดงครับ เพื่อป้องกันอันตรายครับ ทำการตรวจเช็คสายไฟครับว่าต่อถูกตามที่เขาบอกหรือว่าตามคู่มือหรือเปล่าครับ เมื่อแน่ใจแล้วว่าทำการตรวจถูกต้องแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการทดสอบลองดูครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับ ทำการทดสอบโดยการใช้ถุงดำครอบสมมติว่าเป็นเวลากลางคืนนะครับ โดยใช้ถุงดำ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ครั้งต่อไปจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมาให้ติดตามชมอีกครั้งขอบคุณครับ